สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอต้อนรับสู่กลับมากลับมาครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เฮ้ย ทำไมมัน มัน อ่ะ ก็จะอาจจะดูกระตุกแหลกๆบ้างนะฮะ เพราะมีโปรแกรมดึงเครื่องผมไว้อยู่ ไม่เป็นไร เราก็ยังเล่นได้นะฮะ วันนี้ก็จะมา ลงถ้ำ jungle ลงถ้ำที่อยู่ใจกลาง jungle นะครับ ก่อนอื่นเลย มีคนเขาเออมาถามว่าให้ให้ช่วยสอนทำวิธีทำน้ำ Infinity นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะทำน้ำ Infinity แน่นอนฮะ เราต้องมีถังก่อน ก็ craft ถัง อันนี้ผม craft ตักไว้เรียบร้อยแล้ว โดยการใช้ iron iron ที่เผาแล้วนะฮะ ก็รู้แล้วนะครับว่าเผายังไงสอนไปแล้ว ก็นำ iron มาวางอย่างนี้ โอเค ให้ลักษณะเป็นรูปตัว V อย่างนี้นะฮะ เราก็จะได้ถัง นะครับ แต่ทีนี้ผมใช้ไปแล้ว นะฮะ ใครมี iron เยอะครับ สองถัง สองถังไปเลยนะฮะ แนะนำ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำ เอ้ย ต้องตักน้ำทั้งหมดสองรอบในการทำน้ำ Infinity นะครับ มาตอนนี้ก็คงต้องหาที่ทำก่อนแล้วกัน ถ้าทำตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวค่อยกบ ไม่ไม่ไม่ เราไม่กบ อ่ะ ตรงนี้ แน่นอนนะฮะว่าต้องขุดเป็นสี่บล็อกอย่างนี้ อ่ะ กบไปก่อนเดี๋ยวจะขุดให้ดูนะครับ ก็ขุด อย่างนี้ สี่ช่องอย่างนี้นะครับ สองคูณสองนะฮะ แล้วก็นำถังมาแล้วก็วางตรงไหนก็ได้ วางไป วางไว้เถอะนะครับ เสร็จแล้วก็ไปตักน้ำมาอีกรอบ แล้วก็วาง ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ไม่ได้ เอ้ย fail fail ไม่ใช่ตรงไหนก็ได้สินะครับ ต้องวางตรงกันข้ามกับมุมที่เราวางไปเมื่อกี้ เมื่อกี้เราวางตรงนี้ เราก็ต้อง เราก็มาวางตรงนี้ อ่ะ มันก็จะกลายเป็นน้ำนิ่ง ก็จะเป็นน้ำ infinity แล้วนะครับ ก็ตักปุ๊บ มันก็จะไหลเต็ม มันก็จะไม่มีวันหมด นะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือ ยังไงอ่ะ มันเป็นหลุมน้ำ เพราะว่าเรา เราตักน้ำมันมานะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีแก้ก็วางบล็อกไป แล้วก็ทุบตีออก อย่างนี้มันก็จะเหมือนเดิมนะครับ แต่บางครั้งมันก็จะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ สังเกตนะฮะว่ามันจะ infinity จริงๆนะฮะ แต่เราไปตักอย่างนี้มัน ปึ๊บ ปึ๊บ เอาออกก่อน ไม่ยากไม่ยากนะครับ น้ำ infinity นี่ลอง ลองทำดูนะฮะ สำหรับคนที่ขอมานะครับ ก็จะได้อย่างนี้ นะฮะ หรือไม่อยากขุดเป็นสี่บล็อกอย่างนี้ เรามาลองขุดแบบใหม่กัน อย่างนี้ลองดู ลองดูนะฮะ ไม่แน่ใจ อ่ะได้ได้ได้ วางหนึ่งบล็อกอย่างนี้ แล้วก็มาวางเว้นไว้บล็อกหนึ่ง หนึ่ง สอง เว้น แล้วก็สาม อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น infinity แล้วตรงนี้ไปก็สี่ อ่ะ แค่นี้ก็เป็น infinity เหมือนกันนะครับ ได้หลายรูปแบบนะฮะ ลอง ลองทำกันดู แต่อันนี้ก็คือแบบคลาสสิกง่ายที่สุดแล้วนะฮะ โอเค ก็คงจะเข้าใจแล้วนะฮะ วิธีทำน้ำ infinity สำหรับคนที่ขอมานะครับ ตอนนี้เราได้เวลาลงถ้ำกันแล้ว ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ครับ เราคงต้องคราฟดาบ อ่ะ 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 หนึ่ง สอง เราคงต้องอัพเป็นดาบไอรอนเลยนะครับ ว่า เอ้ยผิด บ้านชั้นสองนี่พูดมาหลายคลิปแล้วยังไม่ได้ทำสักทีนะครับ โอเค เข้าใจ ต่อไปก็ แปด อ่ะ เผาได้เจ็ด ไม่เป็นไร นะครับ เอา dirt dirt หรือดิน อ่า ติดไปด้วย เพราะเราคงต้องใช้ต่อตัวอะไรต่อมีอะไรนะครับ อันนี้ผมเล่น normal นะฮะ เห็นไหมฮะว่ามันหาย อันนี้คือ K K ทำอะไรได้ K สายอ๋อโอเค K ทำอะไรได้ ก็จะตายแล้ว โอ้ย รอด K ทำอะไรได้ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามชมกันต่อ ขอครับเป็นบล็อกกลับไปคืนก่อนนะฮะ เรายังไม่ต้องการ K นี่จะอยู่ใต้ทะเลกับริมทะเลนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ริมทะเลนี่ผมไม่ค่อยเจอแล้ว เพราะมันจะอยู่ในทะเลซะส่วนใหญ่นะครับ เราคงเราต้องทำถังลงไปอยู่ในน้ำบ้าง อันนี้ก็จะทำเป็น อ่า ตอนแรกนี่ก็อยากจะทำบ้านบนต้นไม้ นี่ก็บอกไปแล้วนะครับ ว่ามันน่าทำมาก แต่เดี๋ยวเราค่อย โอเค ตอนนี้เรารอเผาเสร็จ แมวที่ไม่เห็นแมวนี่แมวผมหายไปไหนผม แมวผมหายไปไหนก็ไม่ทราบนะฮะ อยู่ดีๆเข้ามาหายสามศูนย์เลย เอ โอเค ทำไมมัน อ่า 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 แค่นี้ก็พอ ลืมไปมันเผาได้แค่เจ็ด เจ็ดบ้าง แปดบ้าง นะฮะ ถ้ำนี้ไม่ใช่ถ้ำมันเป็นแค่อุโมงค์นะครับ เสียงก็อาจจะแปลกไปบ้างนะฮะเพราะว่าเออเจ็บคอนิดหน่อยเสียงก็ต้องอาจแปลกไปบ้างนะฮะ อันนี้เรา ยังคงจำถ้ำที่อยู่ตรง jungle ได้นะครับก็ นี่เลย ถ้ำกลางป่าละเมาะ มาถึงก็เจอโค อ่ะฮะ นี่ทางขึ้น โห เป็นถ้ำที่เจ๋งนะครับ ก่อนอื่นตอนนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ iron มากพอเราต้องการ iron เยอะนะฮะ เจอต้องขุดตอนนี้นะฮะ iron เจอต้องขุด แต่หลังๆเราจะปล่อยไม่ขุด โคนี้ก็สำคัญนะครับ ตอนนี้เรายังมีอะไรไม่มากเพราะตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยลงถ้ำเลยนะครับ อ่าอันนี้น่าจะตัน เฮ้ยตรงนี้เยอะเนี่ย โอเค เชื่อว่าไม่ตันนะครับน่าจะอยู่หลังทรายนั้น นะฮะแต่ว่าเราไปทางอื่นกันก่อน ยังมีอะไรให้น่าสำรวจอีกเยอะ อยู่ซะในเชียว ปล่อยไว้ตรงเนี้ยเอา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  ไม่ปล่อยก็ได้ขุดก็ได้ โอเคนะฮะยังไม่หมดขุดอีก พอ เราก็ไปหารูลงถ้ำอื่น รูนี้ก็ได้นะครับรูนี้แน่นอนมันคงไม่มีแค่นั้น ต้องมีอีก นี่เล่น normal เลยนะฮะ มอนคิปเปอร์อะไรแน่นอนโหดชัวร์ โค อย่างนี้ แมง ทำหลอกตา โอ้ยทำไม ทำไมเล่นเจอแต่ถ้ำตันๆล่ะเนี่ย เอ๊ ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไป หลังทรายนั่นก็ได้ ดูแล้วน่าจะใหญ่แท้ๆนะฮะ มันต้องมีฮะถ้ำใต้ข้างล่างมันต้องมีแน่นอนแต่มันอาจจะ อ่าโดนบังอย่างนี้เราต้องขุดไปเองนะครับ เอ้ย น่าน ไม่ใช่ถ้ำแล้วแหละ มันไม่ใช่ถ้ำแล้วล่ะครับ อ่ะ งั้นเรา แน่นอนเราต้องหาถ้ำให้เจอนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะขุดถ้ำเอง กระตุกบ้างก็ เออ ก็ดูทนดูกันหน่อยนะฮะ เพราะว่า เออ ออนโปรแกรมอะไรเนี่ยแหละ ในเครื่องผม มันจะดึงสเปค เยอะอยู่นะฮะ มันก็เลย แล้วอัดคู่กับแฟบนี่มันกระตุกอยู่แล้ว นะฮะ เพราะคอมผมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อ้าว ถ้ำไปไหน ถ้ำไปไหน โอเค เราก็เจอถ้ำอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ว่า นั่นก็ลุย อ้าว มีเถาวัลย์ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ แผะมา โอเค เราเวลาเรากลับเราก็กลับอย่างนี้เลย นะครับ สบายหน่อยนะฮะ มีเถาวัลย์เอ้ย อ่า เดี๋ยวมันก็ต้องโตนะฮะ ตรงนี้ ไม่ใช่ว่ามันก็ไม่ จะไม่โตนะครับ เจ๋ง เจ๋งนะฮะ ถ้ำนี้ แน่นอน กว้างแน่ นั่น พึ่งพึ่ง สวัสดี ไป เดินต่อไปนะครับ ต้องตรงไปทางที่มันตัน หรือมันอ้อม เจ๋งแฮะ ไปนะครับ มันยังมีอีก นั่น อะไรจะเยอะขนาดนี้ ทางขวามี นั่นไง เจ๋งเลย นะฮะ ตอนนี้ผมที่ยังไม่มาขุดพวกโคอะไรเนี่ย ที่ เอ้ย ที่เห็นว่ายังไม่ขุดโค เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะฮะ เราต้องเดินเจอถ้ำจริงๆก่อน อืม ถ้ำนี้คงจะไม่เล็ก ทางเนี้ยตันแน่ นั่น เฮ้ย อย่าขึ้นไปดิ ลงไม่ได้ เจออีกแก ถ้ำสเกลตันไงเนี่ย โอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์ ถ้ำใหญ่จังเกินนี่มัน โอ้โห โอ้ยมันอยู่ตรงหน้าบ้านเลยนี่ โห ครับ มาไล่ขุด พวกนี้กันนะฮะ ที่เห็นว่าตอนนี้ยังไม่ cast กลับมา cast พวกเซโลกับอาริสอาริสนี่ขอพักก่อน นะฮะ เพราะว่ากะว่าจะไม่หาโหลดแล้วตามล่าหาแผ่นอยู่นะฮะ ส่วนแผ่นเซโลแผ่นเก่าผมเนี่ย นั้นมีปัญหาซะได้ เลย ดันมีปัญหาว่าลงแล้วไม่ได้ ก็เลยหยุดไปก่อนนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ cast แล้วนะฮะ ก็ cast อยู่ แต่มันยังมีปัญหาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร cast นอกจากอลิส เอ้ย นอกจาก Minecraft นะฮะ ก็เลย จะทำ co-op ขึ้นมากับเพื่อนเล่น multiplayer นะครับ ก็ตอนนี้เล่นเกาะวาก้ากันอยู่ก็อย่างที่เห็นไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินเลวิน ไม่ไม่ไม่อยากไปเลวินนะฮะ เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบ เพราะว่าผมลงเลวินทีไรเนี่ย ตันตลอดนะครับ ไม่เคยจะเจอทางไปต่อ อืม แล้วข้างบนก็มืดแล้วด้วย เอ้ย บัดซบ หมู โอเค โอ้ย ขึ้นไม่ได้ อ่าฮะ อึดแม่ นะครับ เราก็กลับมาสู่โลก เดี๋ยว เราค่อยหาถ้ำกันใหม่ เรากลับบ้านนอนกันก่อน เอ้ย ลงถ้ำก็เจอสเกล ขึ้นมาก็เจอสเกล โอ้จุกอันเนี้ย โอ้ จุก จุก นั่นก็สเกล ทำไมมีแต่สเกล ตาย ตะ หน่อย แกสู้ไม่ได้หรอก เยี่ยม โอ้ย ของนี่ ตกกระจายเป็นโลหิตเลยนะครับ อ่ะ อืม โอเค เผา เอ้ย ใครวะน่ะ คุ้นๆนะ อย่าไปมองนอนก่อน แหม กำ นี่ไงซอมบี้ เบ้เบ้เบ้ อยู่นี่ เดี๋ยวฟังเสียงมันเคาะนะฮะ เราจะปรับหาเพื่อท่านผู้ชมเลยทีเดียว จะจะดูจะให้เห็นกันว่าซอมบี้มันทุบประตูได้จริงๆอ้าว What the fuck มานี่สิวะ มาทุบประตูนี่ มา ทุบ นี่ไงมันทุบแล้วนะครับ ถ้าเกิดมี monster เล็งเราอยู่เราจะไม่สามารถนอนได้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะว่าประตูมันพังนะครับสำหรับ hard เท่านั้นนะฮะอุ๊บ เกือบเกือบสาวแตกนะฮะ โอเคแล้วก็เก็บสัมภาระอะไรก่อน ปึ๊บ อ่าฮะ นอนนอนได้ยัง ไปหาถ้ำอื่นกันนะครับ เราต้องการลงจริงๆ อย่างน้อยก็ อยากเจออัปเปอร์ไมนะฮะ เอ๊ะ ทำไมแถวนี้ไอ้เขียวมันเยอะจัง ชอบมาเยี่ยมอยู่นั่นแหละ ที่นี่ไม่รับแขกนะครับ นี่เป็นทางหนีออกจากบ้านเรานะฮะ เป็นทางฉุกเฉิน สะดวก เอาเหอะมันยังตามมาได้อีก ออกมาดิ ไม่กล้าออกแดดดิโถ กลัวดำกลัวดำ โอ้ ขอ โอ้โอ้ เออ ขออภัยด้วยนะฮะเผอิญเท้า ไปโดนสายที่เสียบสายแจ็คที่เสียบกับไมค์เอ้ยเสียบกับคอมนะฮะ ก็เลยช็อต เลวินจ๋า ป่ามาแล้ว ไหน อ่ะ เก็บไว้นะครับ นี่เลวิน วิธีขึ้น ก็ ไปเอาถังน้ำมาก่อน นะฮะ สำคัญ อ๋อ ลืมบอกไป ว่า เออ ไอ้เถาวัลย์เนี่ย ถ้าอยากได้ ถ้าอยากได้มาติดบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย หรือติดตรงไหนก็ได้นะฮะ แล้วแบบเราอยากจะให้มันขึ้นตรงนี้ตรงนี้ เราก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกให้ดูแล้วกันนะฮะ โอ้ย ก่อนอื่นหยิบถังน้ำมาก่อน เชียร์ คราฟกันไกลนะครับ ใช้ไอรอนสองอัน วางอย่างนี้ก็จะได้เชียร์ ที่ตัด ขนแกะ แล้วก็ยังสามารถตัด เออ หญ้า บล็อกหญ้า เอ้ย ผิดอันนี้ว่ะ นี่ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะได้บล็อกหญ้า นะฮะ แล้วแต่เราเราอยากวางตรงไหนก็ วางเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาดู ว่ามันสามารถตัดเถาวัลย์ได้หรือเปล่า แต่ว่าผมว่าตัดได้นะ เพราะผมเคยตัดได้อยู่ นี่นะฮะ เราก็ได้บล็อกเถาวัลย์แล้ว สามารถนำไปแพร่เชื้อได้นะฮะ ก็เดี๋ยว อ่ะ นี่ดูนะฮะ ติดไว้ตรงนี้แค่นี้ เดี๋ยวเราลงถ้ำเสร็จกลับมาเรามาดูกันว่ามันยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปติดไว้ที่ถ้ำนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ไปติดที่บ้านไม่งั้น รกนะครับรกแน่นอน เพราะมัน เออ ไปได้เรื่อยๆนะฮะ เถาวัลย์โตได้เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้นำมาติดไว้ที่ปลาย ปลายๆหน่อย เอาอันที่ไม่มีบล็อกรองรับ ตรงนี้ ติดไป แต่เราค่อยมาดูนะครับ ตอนนี้ก็ขอ เก็บน้ำปึ๊บ เอา อุตส่าห์เก็บได้ละ โอเคนะครับ ไป ต้องเดินไป โอ้โห กำแพง โอ้ ตอนนี้ช่องเออทีวีกำลังน่าสนใจ อยากจะหยุดคัดแล้วไปนั่งดู ไม่เป็นไร อ่ะต่อไป น่าสนใจนะฮะ ไม่เป็นไร อ่า เยี่ยม มีทางไปต่อจริงๆ ไอรอน เอาอันเดียวเอง ฟาส เลวินอีก งั้นจำไว้นะครับว่าเราวางไว้ตรงไหน นี่ต้องจำไว้ให้แม่นเลยนะฮะ What the fuck อึด โอ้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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่เล่นโอ้โห ว้า อะไรฟะเนี่ย เล่นซะโหดเชียว โหก็ว่าอยู่ทำไม แรงขนาดหนัก อ่ะเห็นแล้วนะฮะว่าเถาวัลย์ยืดออกมานะครับ โอเคตอนนี้ก็ กลับเลยไม่ใช่ไปที่เดิมกันต่อนะฮะเลวินที่สอง เพราะของเราเยอะ เสียดายมาก โอ้วีด อ่ะมาลองดู โอ้โออันนี้ยังไม่โตนะครับก็ต้องรอ รอกันด้วยรอกันหน่อยนะฮะไม่ใช่วางปุ๊บโตปั๊บ ไม่สามารถใช้ อ๋อมีนี่ด้วย โอ้โห ไม่สามารถใช้โบมิลเร่งให้มันโตได้นะครับของนี้ นะฮะ ไม่เราต้องใช้ของเก่าให้หมด อ่า ต้องเดินไปเดี๋ยวขุดก่อน เยี่ยมนะฮะ เอ๊ ไอรอนเยอะ จะอยากอยากจะทำ iron golem ให้ดูนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่ามีแจ็คเอ้ย เยส ขุดเลย ทองนี่ไม่สามารถใช้เออ stone pickaxe ขุดได้นะครับต้องเป็น iron pickaxe เท่านั้นนะครับ จำไว้นะฮะทอง diamond นี่ไม่สามารถใช้ เออ stone pickaxe ขุดได้นะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ทองกับ diamond ส่วน redstone ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามารถ pickaxe ธรรมดาขุดได้ไหม แต่มันน่าจะไม่ได้นะครับ เอ๊ะหรือว่าได้ เป็นคำเป็นคำงงสำหรับผมอีกแล้ว ขุดบ่อยแต่ลืม การลืมเป็นชีวิตจิตใจนะฮะสำหรับผม โอเคขุด ล่วงไม่ล่วง นะครับ อ้าว เจ้าเขียว อืม เราลองไป อืม เราต้องไปสุดทางก่อนนะครับ ดูว่ามันมีทางไปต่อหรือเปล่า ไม่มี อ่า ถ้ำที่เห็นว่า ว่าผมรู้ว่าพวกเลวีนอะไรอยู่ตรงนี้ เพราะว่าผมเดินมามาเจอนะฮะ ก็เลยรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ สาม ข้างล่างน่าจะมีมอน อ่า แต่ก่อนเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย ถ้าเรากด F ฉะ F เอฟ สาม นะฮะ สะฉามเสร็จเลยกู เอฟ สาม นะฮะ มันก็จะสามารถเห็นตัวเลขของ monster แล้วก็ของพวกม็อบ พวกหมูอะไรเงี้ย โอ้ fuck อะไรอย่างงี้นะฮะ มัน มันก็จะทำให้การหาถ้ำเนี่ย เป็นหา dungeon อะไรเงี้ย เป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้ว แรกๆคิดว่าเอาออกไปก็ไม่ดีนะฮะ มันก็จะทำให้หายาก แต่ หลังๆผมว่าดีนะฮะ ค้นหาเองอะไรเองน่าตื่นเต้นนะครับ ขุดโคเสร็จ เยอะเกินแล้ว น้ำนั่นมารวมกันอีก ของเรากับของเขานั่นมารวมกันนะฮะ อุ๊บ ผมว่าตันนะ ทำไมมีแต่น้ำล่ะเนี่ย ตันนะฮะ โอเค งั้นเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า อ้าว อ่า อยู่ในน้ำจะขุดช้านะฮะ โอ้ ในน้ำนี่หมายความว่า หมายความว่าตัวเราจมลงไป อย่างนี้ จะทำให้ขุดช้ามากนะฮะ เอิ่ม หมา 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 ไอ้คุณหมาเงียบหน่อย หมา หมาขู่ โอเค มันจะทำให้ขุดช้าซะงั้นเราต้องออกห่างๆ แล้วค่อยขุด โอเค งั้นไป กลับบ้านเรานะครับ อ่ะเดี๋ยว ก็การลงถ้ำของผมก็มีแค่นี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวผมหาถ้ำใหญ่ๆกว่านี้ แล้วสำรวจก่อน ถ้ามันมีอะไรที่ลงไปลึกมากกว่านี้ ผมก็ อ่ะ จะมาลงให้ดูแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ ขอเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ดึกแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ บ๊ายบายครับ